ตั่วเฮียไร สวัสดีครับ และนี่คือตั่วเฮียไร EP ที่เท่าไหร่วะ
อืม
ไม่รู้แต่ Prime 1ตัวแรกกูสปอยไปแล้ว ก็เลยอยู่ในสภาพนี้ที่แกะไปแล้ว
กำลังอึ้งกับกล่องอยู่เนี่ยโอ้
ใหญ่ใหญ่ไง ครับผม เดี๋ยวเราจะตัดไปวันที่กูประกอบวันนั้นก่อน แล้วค่อยกลับมาตรงนี้ตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะ ไปเลยครับ โอเคครับ ตัดกลับมาวันที่เราถ่าย vlog กัน สภาพผมก็จะเหงื่อออกหน่อยนะครับ ใครยังไม่ได้ดู vlog ตามไปดูได้นะครับ ขึ้นไว้ให้ วันที่แบกขึ้นมา ก็ อันนี้เป็น impression แรกนะของ Prime 1 ไม่เคยจับงานลิขสิทธิ์มาก่อน แล้วก็ Prime 1 นี่ก็เป็นค่ายแบบ top อยู่แล้ว เรารู้สึกว่าโหมันต่างกันจริงๆว่ะการที่เราแบบซื้องานที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะ แล้วก็งานลิขสิทธิ์นี่มันคุณภาพต่างกันจริง เดี๋ยวมาประกอบกันเลย
ไอ้นี่
นี่นะครับ จุดแรกไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่คิดว่าใช่
ต้องใช่แน่
นี่ คือชิ้นนี้ ที่เป็นอาวุธของ Scraper เหมือนกัน ด้านหน้า ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ นี่นะมันจะมีรูนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปเลย โอเค นี่มันก็จะมีเขาเรียกไงลงล็อกของมันอยู่แล้ว นี่มาดูกล้อง อันที่สี่ครับ เอาตัว เกล็ดน้ำแข็ง ไม่ใช่ดิ ไอ้ก้อนน้ำแข็งเนี่ย ใส่ไปที่หลัง อ๋อ นี่เป็นแม่เหล็ก ยึดแน่น เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เท้านี้ลอย โอ้โห อันนี้คือมันยึดกับตัวฐานแค่นี้เลยนะ แค่เท้าเดียว แต่ว่าก็ ขยับแล้วแน่นดีครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเค ด้านนี้ ต้องดูทุกขั้น นี่ จะมีความเกร็งเป็นพิเศษ เพราะว่า <laughs> ไม่เคยซื้อตัวราคาเท่านี้ อันนี้มันจะมีความหลวมนิดนึง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะผมใส่ผิดอันหรือเปล่านะตอนนี้ มาต่อไป ตกใจเลย <laughs> กระดาษหล่นด้านหลัง เอ๊ะใช่เหรอ ไม่ใช่แล้ว นี่ ผิด มันต้องหงายขึ้นดิ มันต้องอย่างนี้ นี่ ผิด เอามือคว่ำเฉยเลย มึงไม่บอกกูเลย โอเค นี่ แขนนี้เป็นแม่เหล็กก็แน่นดีครับผม กล้องมันเห็น โอเค ถึงตรงนี้ได้อยู่ อาจจะขาดไปนิดนึงนะครับ อ๋อ นี่ โอเค เดี๋ยว อย่างนี้นะ ให้หน้ามองมาข้างๆอย่างนี้ ก็ลงไป ก็ยังไม่เรียบร้อยนึกว่าจะบอกว่าเป็นอันเรียบร้อยโอเคสุดท้ายนะครับวางลูกธนู ไม่ได้
ธนูอยู่มันต้องอยู่บนนิ้วไม่ใช่เหรอ
มันต้องเข้าไปในนิ้ว
<laughs>
เดี๋ยวจริงๆในรูปอะมันเหมือนจะเข้าไปอีกนิดนึงแต่ว่านี่คือไม่กล้าดันแล้วมันแน่นแล้ว โอ้แต่ว่าสวยจริงโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปที่เพื่อนๆของเรา
อ่า
ไปอ่ะกลับมาก็ประกอบเสร็จแล้วครับผม แล้วกูจะถือกล่องไว้ทำไมวะ
เหมือนคนแบบอยากอวดของอะแค่นั้นแหละ
โอเคอย่างที่บอกว่านี่เป็นลายเส้นตัวแรกของกูแต่ไม่ใช่ของตั่วเฮียไรนะเพราะว่าโดโด้เขาสายลายเส้นมาก่อนแล้ว
อ๋อสายลายเส้นว่ะ
เออไม่แท้ไม่ซื้อ
โอ้โห
ได้ยินหรือเปล่าไม่แท้ไม่ซื้อครับผมพอจะคอมเมนต์อ่ะมันยากสำหรับกูเหมือนกันเพราะว่าเราเล่นตัวที่ไม่ได้ลายเส้นมาก่อนใช่ไหมแล้วพอเราได้ตัวลายเส้นมาทั้ง
ครับผม
detail ทั้งแบบความใหญ่ทุกอย่าง1:4ด้วยปกติเล่น1:6 มันเลยคอมเมนต์ยากนิดนึงสำหรับเราเพราะว่า
อืม
คือด้วยคุณภาพงานมันคนละเกรดกันอยู่แล้ว
อืม และด้วยราคาด้วย
ใช่แล้วด้วยราคามันคนละเกรดกับที่เราเล่นมาซึ่งถามว่าคุ้มไหมแม่งคุ้มจริง
อืม
ตัวนี้ได้มา 37,000
โอ้37,000นี่ก็คือคิดง่ายๆคือเกือบ4เท่าของตัวที่ผ่านๆมาเพราะที่ผ่านๆมาตัวละ10,000
ใช่ อย่างแพงสุดก็
ถูกไหม
14,000 ตัวนี้
14,000
แต่ส่วนใหญ่อยู่ 10,000
ใช่ 10,000 3เท่าก็30,000 4เท่าก็40,000
ใช่อันนี้ 37,000 ก็เกือบ4เท่า
ใช่
ซึ่งตอนซื้ออ่ะจริงๆถ้าเกิดว่าจ่ายเต็มไปเลยอ่ะ 34,000 นะก่อนของมาแต่กูแบบเอาไม่เอาดีวะเอาไม่เอาดีวะปรากฏของมาปุ๊บ
อืม
37,000 เลย
37,000ก็เอาครับน้องๆ
34,000 ไม่เอา 37,000 เอา
แต่ว่าพอเราเห็นงานเนี่ยเรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะ ราคาเนี่ยมันใช่มันคุ้ม
ใช่คือกูว่าราคา 37,000 กับความเป็นลายเส้นและความใหญ่1:4อ่ะมันคุ้มค่าเพราะว่า Prime 1 หลังๆอ่ะรุ่นหลังๆมาตอนแรกกูกะจะรอ Horizon ภาค2 ใช่ไหมที่กูเล่นแต่ว่าอย่างที่มึงรู้
อืม
Horizon ตอนเนี้ย
อืม
เวลามันออกมามันสตาร์ท 70,000 80,000 ซึ่งสำหรับกูคงไม่ไหวแล้วเพราะนั้นไอ้ช่วงที่อันเนี้ยมันเปิด
อืม อืม
pre ตอน 2020 ไอ้ช่วงแรกๆอ่ะมันอยู่ในช่วงที่ราคากำลังโอเค
อืม
กับอันเนี้ยเพราะว่าแน่นอนว่าตลาดมันขึ้นเนาะอย่าง
อืม
GME จากเมื่อก่อน 25,000 ไอ้ตัวแรกใช่ไหมตอนนี้ก็คือ 30,000 30,000 40,000 แล้ว
แล้วก็มีตัวแสนนึงก็มี
ใช่
อืม
แล้วก็ไอของ Prime 1 ตัวเนี่ยอะไรนะ Final Fantasy ที่มันออกมา
อ่า
400,000 1 ล้านเยน นะครับนั่นแหละกูเลยว่าอ่ะงั้นกูเอาตัวนี้มาก็ได้กูแบบโอเคมาเลยจัดมาเลยครับผมเพราะว่าเป็นเกมที่เราชอบอยู่แล้วเนาะ
<coughs>
Horizon
ครับผมมาพอมาดู detail นะครับทุกอย่างสวยเนียบไม่รู้จะติอะไรตั้งแต่ฐานฉากตัวอาวุธเส้นผมทุกอย่างสุด
ใช่ คืออะสมมุติว่ายังไม่รู้เรื่องของมันอะเราคุยกันด้วย detail ของความเป็นหินความเป็นน้ำแข็งด้านล่างอะ
ครับ
มันสมจริงมากนะ ด้วยฉากที่เป็นน้ำแข็งด้วยแบบอะไรพวกเนี้ยหิมะแล้วก็มันมีความแบบเหมือนเอา glitter นิดนึงเนาะคือเวลามึงเดินบนหิมะแล้วมันก็จะมีแบบน้ำติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมื
อ ม
ซึ่งมันแบบมันก็ถ่ายทอดลงไปบนชิ้นงานได้ดีอ่ะ
อืม
แล้วก็มึงดูไอ้ตรงเนี้ย อะไรวะกางเกงเนี้ย
อืม
กางเกงหนังที่แบบแม่งหนังอะทำได้ยังไงที่ให้เรซินแม่งกลายเป็นแบบ
ให้ดูนะเป็นหนังได้
เป็นหนังได้จริงๆแล้วก็
แล้วมันมีความพองของหนังออกมาเวลาลมเข้าใต้กางเกงอะไรอย่างเงี้ยมันดูพองนะแล้วตรงเนี้ยมันส่วนลีบอันนี้ส่วนพอง
ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นโอ้โหคือแบบเขาใส่ใจรายละเอียดดีมาก
ใช่ดีจริงๆครับแล้วก็เนี่ยมึงดู action คือมันก็มีความสมเหตุสมผลของฐานด้วยนะมี story นะคือมึงดูเนี่ย มันจะมีแบบรอยเท้าก่อนที่จะกระโดดขึ้นไปนะ
ครับผม
นี่
ฮะ
เห็นป่ะเป็นช่องแบบเนี่ยเห็นป่ะมันจะเหมือนว่าไม่ได้เป็น
จริงเหรอ
act จบนะคือมันมี story ว่ามึงต้องเหยียบตรงนี้ก่อนใช่ไหมที่จะขึ้นมาแล้วกระโดดขึ้นมาข้างบนคือว่ากูว่ามันคิดตรงนี้ด้วย
เออเออ โอ้
คือเราจะเห็นรอยเท้าข้างหน้านี้นะครับผมเนี่ยเป็นแบบร่องรอยเท้าก่อนที่จะกระโดดขึ้นมาเนาะแล้วก็ยิงไป
ขอ inspiration ในการซื้อตัวนี้หน่อยครับเฮีย
ก็ไม่มีอะไรมากก็กูชอบเกมนี้
ไม่น่าถามเลยกู
คือแล้วอย่างที่บอกด้วยความเป็น Prime 1 เนาะเรานักเล่นเรซินเราก็อยากมี
อืม
Prime 1 สักตัว
อืม
แล้วก็ในเมื่อเราชอบเกมนี้แล้วมันออกมาเกมนี้อยู่แล้วเราก็จัดมาแน่นอนครับผม
อืม
แล้วก็ detail ของตัวเนาะไอตัวนี้ที่เอาตัวล่างสุดก่อนจากฐานนะครับ
อืม
ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อ Scrapper
อืม
คือมันเป็นตัวแบบที่
ทำหน้าที่อะไรอะ
ถ้าเทียบกับโลกจริงก็คือเป็นไฮยีน่าเป็นแบบตัวที่เก็บเศษอะไรพวกเนี้ยคือในเกมเนี้ยมันจะเป็นหุ่นยนต์มันจะเป็นโลกหลังจากแบบยุคเราไปแล้วมันจะประมาณแบบ
อ๋อเออเออ
2,200 หรืออะไรเงี้ยที่มันหลังจากยุคเราไปแล้วแล้วก็ก่อนที่มนุษย์เราจะล่มสลายไปในยุคเราอ่ะ
อืม
คือเราแบบ advance มากๆจนพัฒนาหุ่นยนต์ที่เหมือนสัตว์จริงได้
อืม
เราก็พยายามจะ restore แบบพิษให้มันกลับมา ให้มันโลกมันกลับมาแบบ green อีกครั้งอะไรเงี้ยแต่มันเกิดแบบอุบัติเหตุแบบ
อืม
AI มันผิดพลาดทำให้หุ่นยนต์เนี้ยหันมา attack คน
อ๋ออ่ะหุ่นยนต์ที่เจอในเรื่องนี่คือตัวร้ายหมด
ใช่เป็นตัวร้ายหมดมันจะอยู่ตามป่าซึ่งจริงๆแล้วถ้าตามเรื่องอ่ะมันจะต้องเป็นตัวที่แบบเหมือนก็เป็นระบบนิเวศธรรมดาแต่เป็นหุ่นยนต์คือเป็นสัตว์ตามระบบนิเวศ แต่ว่า AI มันผิดพลาดทำให้ทุกตัวหันมาแบบโจมตีมนุษย์
อ๋อ โอ้
มันก็เลยต้องแบบต้องมาสู้ก็เลยกลายเป็นเกมเนี่ยเหมือนเราต้องเอาชีวิตรอดในเมืองนั้นอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นตัวที่ base นะครับก็คือตัว Red Scraper เป็นเหมือนไฮยีน่าที่จะเก็บซากหุ่นยนต์ที่ตายแล้วไปทำรังอะไรของมันประมาณเนี้ย
อืม
นะครับ
เป็นตัวหลักของเรื่องนี้ป่ะ
ไม่มันเป็นเหมือนตัวแบบ
กิกกี้เหรอ
กิกกี้อ่ะ
อ๋อไอ้เป็นกิกกี้แล้วมาอยู่ในงานอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่เขาเลือกมาเขาอาจจะเห็นว่าตัวนี้มันพอดีกับชิ้นนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่า
อันคืออ่ะ
ไอตัวที่เด่นกว่าไงคือนี่ไงคือตัวเนี้ยมันจะยืนคู่กับนี่คือตัวเนี้ย Stalker ตัวนี้ก็เหมือนเสือชีต้าหรือไฮน่าแต่เป็นเสือที่ไวๆหน่อยประมาณนี้
เออ อันนี้เป็นบอสเลย
จริงๆก็ไม่ใช่บอสมันแค่เป็นตัวที่สู้เก่งกว่าแล้วกัน ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่แบบเก็บของตามแบบตามป่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเจอมึงก็จะ
อ๋อ เออ
attack แต่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าแบบเจอปุ๊บคือเป็นตัวที่ทำหน้าที่ยิงมึงอย่างเดียว อะไรประมาณนี้
อ๋อ ซึ่งอันนี้ก็ Prime 1 ก็ออกมาเหมือนกันซีรีส์เดียวกัน
ใช่เขาออกมายืนคู่กัน จริงๆตัวนี้ต้องยิงธนูไปที่ตัวนั้น
อ้าวงี้ก็ขายไม่ได้ดิ
เออ เออ ก็ถ้ามีที่ก็มีแหละ แต่ว่าตัวนี้มันลึกแบบ70 เซนไง กูจะวางไหนล่ะ
อ๋อมันด้านลึก
เออ ใช่ด้านลึกมันเยอะมาก เออ แล้วก็จริงๆมีอีกตัวที่มึงเคยเห็นคือ Thunder Jaw
อ่า
Thunder Jaw อันนั้นจริงๆก็เหมือนเป็นตัวบอส เป็นตัวที่ยากสุดในเกมอะไรประมาณนั้นของภาคแรกนะ
อืม
เออ ซึ่งตัวนั้นก็อยากให้มันออกนะ แต่ว่าถ้าตัวมันออกตัวนั้นอ่ะ มึงคิดดูว่าอาจจะต้อง
มันก็ต้องใหญ่กว่านี้แน่นอนถ้าตามไซส์คือต้องอีกเท่าตัวเลยป่ะ
ไซส์ ใหญ่กว่านี้ ใช่ถ้าตามไซส์คือเหมือนไซส์ไดโนเสาร์ของโลกจริงอะเออ
โอ้โห
ก็คงไม่ไหวมันคงเอาตัวนี้เพราะว่าด้วยไซส์ด้วยแหละมั้ง เออ แล้วก็มันเท่ด้วยไง อ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับคือชุดเกราะคือ Aloy Shield Armor อันนี้เป็นเกราะที่แบบ end game ละเกราะเทพตอนท้ายเกม
โอ
เอ้อเขาก็สมเหตุสมผลที่จะเลือกเกราะนี้มาเออ
ครับ ครับผมใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นเกราะสุดท้ายนะครับ คือถ้าได้เกราะนี้แล้วเล่นไม่สนุกแล้ว เพราะว่ายิงอะไรไม่เข้าแล้ว
เก่งละ โอ้อ่ะแล้วอาวุธนี่คืออาวุธตั้งแต่แรกป่ะ
เออ อาวุธนี้เหมือนจะแรกแรกหรือกลางๆ มันคือคาจาวอโบ คือคาจาเป็นชื่อเผ่าเผ่าหนึ่งนะ
เออ
คือในเรื่องมันก็จะเหมือนแบบย้อนกลับไป primitive เนาะ เป็นคนแบ่งเป็นเผ่าอะไรอย่างเงี้ย เออ คาจาก็เป็นหนึ่งในเผ่าอันนั้น อ่ะแล้วก็ตัวเอกของเรามันจะอยู่ที่เผ่านอร่า ซึ่งจะเป็นเผ่าที่แบบ ล้าหลังกว่าคนอื่นนิดนึง อยู่แบบในสุด
อ่าซึ่ง สัญลักษณ์ของเผ่านี่คืออันนี้ตรงใต้ฐานมัน
ไหนวะ
ถูกป่ะ
อ๋อ เออ ใช่ใช่เชี่ยกูไม่เห็น
อ่า
โอเค เก่งมากนะครับผมที่แบบช่างสังเกตขนาดนี้เออ
แน่นอน แน่นอนครับ งานละเอียดนี้ผมต้องดูหมด
<laughs> คือมันจะเชื่อมกัน เนื่องจากที่ฐานมันเป็นไม้เพราะอะไร เพราะว่าเผ่าเนี่ยใช้ไม้เป็นหลัก
<laughs> อ่า
เออ แล้วเพราะว่ามันล้าหลังกว่าคนอื่น อย่างคาจาอาจจะไปที่อิฐที่หินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านอร่าจะอยู่ที่แบบฟางไม้
อื ม
เออ เพราะมันล้าหลังกว่า
อุ้ยตรงนี้ทำเป็นแบบรอยเชือกอะที่เป็นเอาเชือกมา เนี่ยเห็นไหม เชือกที่มาผูกกับไม้ถูกไหมเออ
อ๋อ เชือกมามัดในใช่ไหมเออ detail มันดีจริง คือตรงเนี้ยไม้ก็แบบก็ไม้อ่ะ
อืม
เออ แต่ว่ามันน่าจะเป็นเรซินเนาะ ไม่ได้ใช้ไม้หรือเปล่าวะ
เรซิน
มันเป็นเรซินเนาะที่ทำมาแบบให้เหมือนไม้ สุดยอดจริง คือ detail เนี่ย เรียกว่าถ่ายดูเอาเองเลยดีกว่า
อืมและนี่ประทับใจมากคือเชือกเนี้ยมันจะทำเป็น texture ของเชือกเลยอ่ะมันไม่ทำเป็นเรซินที่เป็นรูปเชือกเออให้เชือกมาเลยใช่
ก็คือมันให้เชือกมาเลยใช่ไหม เออเออแล้วก็ยิ่งตรงผมมันก็โห
เออ
detail ผมก็แบบบอกเลยว่า
สุด
คือความละเอียดขนาดเนี้ยหาไม่ได้ในงานที่ไม่ใช่ลายเส้นจริงๆ
ๆใช่ใช่
แล้วก็มันมีความ flexible นิดหน่อยนะแบบตรงเนี้ยแบบเออสมมติว่าตรงนี้มันอาจจะหักง่ายใช่ไหมตอนที่วางอะไรเงี้ยก็เขาก็ทำเป็น part ที่ flexible หน่อย แล้วก็มือก็คือ มาง้างไอ้นี่เองอะง้างอะไรวะธนู
Posture นี่สุดๆเท่โคตร
ใช่ใช่ คือ detail ตรงของตัว Aloy มันจะเอ็นมาข้างหลังหน่อยแต่ว่าอย่างที่เห็นไปตอนประกอบนะครับคือส้นตึกของอันเนี้ย มันเข้าไปลึกมากจริงๆลึกจนไม่สามารถแกะออกมาได้แล้วตอนนี้
ลองรับ
มันแบบแข็งแรง
เอ๊ะเฮีย หิมะตรงนี้นี่รู้สึกแปลกๆนะ
อ๋อ <laughs> นี่ กูลืมเอาออก
นี่หมุนไปหมุนมาหลายรอบแล้วเนี่ย
นี่คือมึงเอามาใส่
ไม่ใช่กูจะใส่ทำเพื่อ
เอาเหรอเอากูใส่ไว้อย่างงี้เหรอ โอ้ช่างสังเกตจริงๆครับเพื่อนกูสุดยอดมาก
โอ้ มันเตะตามากเลยรู้ป่ะจริงๆอะ
<laughs> แล้วคือกูก็เอาอันนี้เข้าออกหลายรอบแล้วกูก็ไม่เห็นนะ เดี๋ยวเอา
เอาไง
เพื่อความ สมบูรณ์ของงาน
สวยขึ้นไหม
ตอนแรกไม่เห็นไงพอเห็นแล้วก็ต้องเอาออกสิครับ นี่ แล้วดู detail ให้กล้องดู detail ของตัว machine นิดนึงนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบตัวมันจะเป็นแบบสายไฟเนาะมันก็แบบทำมาละเอียดมากจริงๆสุดยอดแล้วก็อุ้ย เกือบไป <laughs> เกือบ content แล้วเกือบ content แล้ว
แล้วก็อุ๊ย แล้วก็อุ๊ย
มือตบไปตบมาเนี่ย
แล้วก็อุ๊ย
แล้วก็หน้าคนให้มึงดูก่อนมึงเห็นหรือยัง แบบความแบบอะไรอะ
มีกระที่หน้า
มีกระมีแบบ skin จริงอะคือแบบ detail ดีมาก detail หน้านี่คือเล็กๆนะแต่ว่าใส่ใจสุดๆเป็นหนึ่งใน detail ที่ก็เรียกว่าดีที่สุดของอันนี้เหมือนกันนะ
ของชิ้นนี้
ของชิ้นนี้เป็นเรียกงั้นได้เลยนะเพราะว่าแบบความ detail ของลูกตาของใบหน้าของผิวก็หาไม่ได้ในงาน <laughs> ที่เราเคย
ไอ้พวกนั้นน่ะมันจะเหมือนเอาสติกเกอร์มาแปะ
สั่งมา
มันเป็นงานอนิเมะอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ ใช่
แต่อันเนี้ยพองานสมจริงเราเป็นชิ้นแรกนะ
ก็เป็นชิ้นแรกที่ไปทำลายเส้นด้วย
ชิ้นแรกของช่องเลยที่เห็นอย่างนี้ก็เลยว้าวหน่อย
ใช่ก็เราก็เลยให้คะแนนเทียบกันไม่ได้แหละเพราะว่าชิ้นเนี้ยไม่รู้ว่าจะได้สั่งมาอีกหรือเปล่า <laughs> อะไรแบบนี้ คือวันพีซเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าอย่างชิ้นนี้ก็คือ โห 37,000 ก็คุ้มจริง ครับตอนนี้คิดว่าน่ายังหาได้เพราะว่าของมันเพิ่งเข้านะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจชิ้นนี้นะครับก็ลองไปหาดูไม่มีขายนะ
ให้ตามกันเองให้ตามกันเองครับ
<laughs> ไม่ได้มีขายนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้กับคลิป Horizon จบไปหน่อยเพราะว่าแม่งดีจน <laughs> ดีจน ไม่รู้จะสาธยายยังไงต้องมาเห็นเองจริงต้องจัดไปเองนะครับผม โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ
แบทแมนฮูลาฟแบทแมนฮูลาฟ
prime 1ครับ prime 1
อยากได้มาก เห็นที่คิโนคุเรีย
อ๋อเหรอมันเอาไปตั้งเหรอ
ใช่พี่
แบทแมน
แบทแมนฮูลาฟเป็นแบทแมนที่ติดเชื้อโจ๊กเกอร์
อ๋อ
โคตรเท่
ตอนแรกฟังไปเลยแบทแมนโอลาฟ มันเข้ากันเหรอวะแบทแมนกับ
แบทแมนกับ Let It Go อะไอ้เหี้ยคนละโลกเลย
<laughs> แบทแมนโอลาฟมันเข้ากันเหรอวะ